สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยหรือว่าผลหวยเวียดนามพิเศษนะครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับเลขห้าตัวออก หนึ่ง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า ห้า เลขสามตัวบนออก สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้าเลขสองตัวบนออก ห้า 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 เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับประกาศ หวยฮานอยพิเศษหวยฮานอยปกติหวยฮานอย วี ไอ พี หยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมครับเนื่องจากเป็นวันตรุษจีนนะครับเปิดทำการผลหวยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับนี่เป็นเพียงผลหวยฮานอยหรือว่าผลหวยเวียดนามพิเศษนะครับที่ออกผลหวยในวันนี้